คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ CMU Podcast ค่ะ ปัจจุบันนะคะ สถานการณ์หมอกควันแล้วก็มลพิษในอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ และหลายพื้นที่ก็ยังเรียกว่ามีค่าดัชนีคุณภาพอากาศที่สูงอย่างต่อเนื่องนะคะ และมีค่าฝุ่น PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐาน ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยติดเตียงที่ถือว่าน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยอาจารย์นักวิจัย ก็ได้มีการออกแบบแล้วก็พัฒนามุ้งกรองฝุ่น PM 2.5 แบบ DIY สำหรับผู้ป่วยติดเตียงขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นต้นแบบทดสอบการใช้งานที่ศูนย์บริการสาธารณสุขท่าผา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจากการทดสอบเนี่ยก็พบว่าสามารถกันฝุ่นได้จริง ด้วยราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานได้อย่างเหมาะสมค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ซึ่งก็นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยศธนาคุณาธร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภาสกรแช่มประเสริฐ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้นำเอาเรื่องของมุ้งกรองฝุ่นตัวนี้นะคะ ได้มีการออกแบบ แล้วก็พัฒนาโดยอาศัยหลักการเอาอากาศที่ดีเนี่ยผ่านการกรองแล้ว เข้าไปดันภายในมุ้ง ไม่ให้อากาศที่ไม่ดีได้ลอดเข้ามาค่ะ ตามหลักการทำห้อง Positive Pressure ด้วยต้นทุนทั้งหมดประมาณ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่นได้เป็นอย่างมากนะคะ จากการทดสอบฝุ่น PM 2.5 ภายนอกมุ้ง วัดได้ 78 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ได้มีการติดตั้งพัดลมแล้วก็ไส้กรองแบบ DIY ภายในมุ้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ สามารถที่จะลดฝุ่น PM 2.5 เหลือเพียง 8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเท่านั้นค่ะ ซึ่งมุ้งกรองฝุ่นนี้นะคะ ก็จะมีการขยายผลนำไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเสี่ยงตามบ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆ ในอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้โครงการขับเคลื่อน การรับรู้ปรับตัวสู้ฝุ่นควัน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พลพัฒน์เหมวัน จากจิสนอตของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ จากแนวคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์สู่ชุมชน ของอาจารย์และนักวิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยลดความเสี่ยงอันตรายจากฝุ่นละอองในอากาศ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มการเข้าถึงการดูแลสุขภาพ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตของผู้คนดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงยังคงมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนการแก้ไขปัญหาหมอกควัน เพื่อลมหายใจของชุมชนได้มีอากาศสะอาดในทุกๆพื้นที่ค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ CMU Podcast